วันนี้รายการ Top News ก็จะพาคุณผู้ชมไปขึ้นเขานะคะ ที่นั่นก็คือวัดเขาทักซังนะคะ อยู่ที่เมืองพาโรของประเทศภูฏานนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลายคนบอกว่าใฝ่ฝันจะได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าจะต้องมีแรงศรัทธาอย่างมากขึ้นไปกราบพระที่อยู่บนยอดเขานะคะยากลำบากมากกว่าจะขึ้นไปได้ต้องผ่านภูเขาถึงสองลูกใช้เวลาหนึ่งวันทีเดียวนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็คือคุณพิมชยาทิพยธรรมรัตน์นะคะ ได้ไปบันทึกการเดินทางมาให้คุณผู้ชมได้ชมผ่านการถ่ายภาพโดยใช้สมาร์ทโฟนค่ะ ติดตามเลย
ไปดูว่ายากขนาดไหนนะ
ใช่ค่ะ
พุ่งหลากสีรับอรุณเป็นกำลังใจก่อนออกเดินทาง การจาริกแสวงบุญขึ้นเขาทักซังเป็นการฝึกความเพียรเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างลำบาก เอาชนะใจตัวเองในการก้าวไปให้ถึงจุดหมายสูงสุดอย่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้บนเทือกเขาหิมาลัย
นะคะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะหายใจยาวๆลึกๆนะคะเดี๋ยวถึงค่ะ
Yeah. When we are visited to Lhakhang, we should be carry something oh. to offer to something. If you are offered to something, in the next generation, we will have a good life.
Oh, I see.
Thank you.
ถ้าเกิดปรารถนาที่ถ้าเกิดมาแล้วมีความตั้งใจขึ้นได้ทุกคนนะครับ
Because it's beautiful to see.
Yes.
And it's a, and it's a nice hike.
Mm-hmm.
Thank you. And Bhutan is a beautiful country.
Yes.
Keep calm and love Bhutan.
จำได้จำได้จำได้
นักท่องเที่ยวบางคนเลือกขี่ม้าเป็นเครื่องทุ่นแรง
เนี่ยเขาเจอของเขาเนี่ยกูเนี่ย
แวะพักเหนื่อยกับวิวสวยๆก่อนไปต่อ ธงมนตราเป็นสิ่งนำสายตาไม่ให้หลงทาง คนภูฏานยังเชื่อด้วยว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ตอนนี้ฝนตกมากเลยค่ะ นี่เบาลงมาละแต่ว่าทุกคนก็ยังสู้
He has a spiky haircut, huh?
Yeah. Oh.
จุดชมวิวสุดท้ายแม้อันตรายแต่ทุกคนไม่พลาดที่จะเก็บความสวยงาม ครั้งหนึ่งในชีวิตของคนภูฏานจะต้องไปวัดทักซังให้ได้ บทสวดมนต์ในกงล้อมนตราหมุนผ่านสายน้ำจากยอดเขาเพิ่มจิตวิญญาณให้ชาวพุทธ กว่าพันปีแล้วสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตั้งตระหง่านบนผาหินสูงคู่ศรัทธาของคนภูฏาน
วัดทักซังหรือว่าตักซังนั่นเองนะครับอยู่ที่ภูฏานโอ้โห
อืม ค่ะ
ต้องดันด้นจริงๆพยายามมากศรัทธานี่
ต้องอาศัย แรงศรัทธา
สุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ